มีคน request ว่าขออ่านตำนานขุนหลวงวิลังคะให้ฟังหน่อย <laughs> แล้วยิ่งอ่านออกเสียงยิ่งตลก เดี๋ยวใครจะอ่านให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะไปพูดเรื่อง failed state นะ
ขุนหลวงวิลังคะเนี่ยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราคุยถึงเรื่องลำพูนใช่ไหมแล้วก็
ตลกมาก
เราก็ แขกก็เล่าให้ฟังว่า ณวันหนึ่งเนี่ย ลำพูนเนี่ยปกครองด้วยผู้หญิงใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีคุณหลวงท่านหนึ่งมาโชมาก ต้องการที่จะมายึดเมืองลำพูนให้ได้ท่านนั้นก็ชื่อคุณหลวงวิรังคะแต่ปรากฏว่าคุณหลวงวิรังคะก็โดนมนต์
อ่ะ
ของเจ้าแม่ใช่ไหม
เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะอ่านให้ฟังนะวิกิพีเดียนะ
เชิญ
ในสมัยของพระนางจามเทวีซึ่งปกครองเมืองหริภุญชัย
อืม
นครหริภุญชัยเป็นนครของชนชาติมอญขณะที่บริเวณเชิงดอยสุเทพเป็นที่ตั้งบ้านเมืองของชาวลัวะขึ้นชื่อว่าชาวลัวะพี่เก๋
อืม
จะอารมณ์บาบาริกอะเป็นพวกป่าเถื่อน
อืม
ไม่ค่อยมีอารยธรรมในขณะที่ชาวมอญของอาณาจักรพระนางจามเทวีเนี่ยถือว่ามีอารยธรรมที่สูงกว่า
เออ
ขุนหลวงวิลังคะเป็นกษัตริย์ชาวลัวองค์ที่13ของระมิงนครในราชวงศ์กุณาระคือมันยังไม่ใช่เชียงใหม่นะเชิงดอยสุเทพอ่ะซึ่งสมัยเนี้ยเขาเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะที่ฆ่าควายและกินเนื้อควายดิบอ่ะกินเลือดดิบๆอันนั้นแหละคือบรรพบุรุษชาวลัวนะ
เป็น อืมอืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอาวุธของขุนหลวงวิลังคะคือการพุ่งหอกสะเน่าเป็นหอกแบบชนิดหนึ่งเลื่องลือมากทีนี้ขุนหลวงวิลังคะเนี่ยอยากจะแต่งงานกับพระนางจามเทวีพี่เก๋
อืม โอ
พี่เก๋ล้องนึกภาพผู้ชายแบบหน้าตาป่าเถื่อนน่ะ เป็นลัวอะตัวเตี้ยๆดำๆอะมะขามข้อเดียวใช่ขุนหลวงวิลังคะจะเตี้ยๆดำๆมะขามข้อเดียวนะก็ไปหมายปองนางเขาเรียกว่าดอกฟ้าก็ไปหมายปองพระนางจามเทวีใช่ไหม
อืม ถือหอก อืม
ทีเนี้ยพระนางก็ไม่ปรารถนาจะสมัครรักใคร่กับขุนหลวงลัวเพราะว่าเป็นกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมต่ำกว่า ขุนหลวงก็ส่งทูตมาเจริญไมตรีขออภิเษกพระนางก็ผัดผ่อนโดยมีเงื่อนไขเช่นสร้างเจดีย์ให้น้องก่อนนะคะคล้ายๆกับเจดีย์หริภุญชัยแล้วก็ถ้าสร้างเจดีย์ให้เหมือนแบบใหญ่โตเท่ากับเจดีย์พระธาตุแล้วเนี่ยให้ขุนหลวงอ่ะพุ่งหอกสะเน่านะเป็นหอกด้ามยาวมีสองคมมาตกที่ในเมืองถ้าพุ่งหอกจากเมืองลัวนะ
อืม
มาที่ถึงลำพูนได้อ่ะถึงจะแต่งงานด้วย ทีเนี้ยขุนหลวงวิลังคะตอนแรกก็พุ่งมาตกนอกกำแพงเมืองก็เรียกว่าหนองสะเน่าทีนี้พระนางจามเทวีก็รู้สึกว่าเชี่ย
อืม อุ๊ย
พุ่งมาได้จริงพุ่งมาได้จริง
มาชิดตัวแล้ว เออ
ก็เลยแก้เกมด้วยการเอาอย่างนี้ค่ะเอาเศษผ้าถุงของตัวเองมาเย็บเป็นหมวกพี่เก๋เอาผ้าถุงมาเย็บเป็นหมวกแล้วก็แบบเจ้าพี่คะน้องทำหมวกมาให้เจ้าพี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เอาใบพลูมาทำหมากสำหรับเคี้ยวแล้วพี่เก๋เวลาเอาใบพลูจะมีการป้ายปูนแดงที่พลูนึกออกปะ
เออ อืมอืม
การทำหมากอ่ะ นางก็เอาใบพลูมาป้ายเลือดประจำเดือนตัวเองให้เป็นสีแดงๆแล้วก็เอาไปให้ขุนหลวงกินอุ้ยขุนหลวงก็ปลาบปลื้มเนาะนางอันเป็นที่หมายปองของเราเนี่ยนางก็ใส่หมวกเสร็จแล้วก็กินหมากที่เอาไปป้ายเลือดประจำเดือนทีนี้พอคราวนี้พี่เก๋
อืม
ของเสื่อมหมดเลยไม่มีแรงพุ่งหอกพุ่งอะไรก็ พุ่งไม่ได้ละแล้วทีเนี้ย พอเสื่อมวิทยาคุณน่ะก็เลยหนี พอหนีก็หนีหายไปเลยนะพี่เก๋เหมือนคนอกหักอ่ะพี่เก๋นึกภาพคนอกหักใช่ไหม
อ๋อ อืมอืม อืม
ก็หนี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 ไม่แบบเหมือนไม่เจอผู้คนแต่ก็ได้สั่งเสียกับลูกน้องเอาไว้ว่าถ้าตายเนี่ยนะขอให้จัดขบวนศพอ่ะ ไปอยู่บนดอยสุเทพสูงๆเลยให้ไปอยู่ในจุดที่มองเห็นเมืองลำพูนตลอดเวลาพี่เก๋
อื ม โรแมนติก
ความรักของขุนหลวงวิลังคะคือไม่ move on อกหักไม่ move on แล้วก็อยากไปอยู่ในจุดที่อยากเห็นเมืองลำพูนแล้วปรากฏว่าอะไรอีกบรรดาลูกน้องมีนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเจอไปลอดต้นไม้ชนิดหนึ่งชื่อเครือเขาหลงซึ่งอีต้นเครือเขาหลงเนี่ยถ้าใครไปลอดแล้วจะทำให้หลงทางปรากฏว่า
อืม
ก็หลงทางกันอีกกระจัดพลัดพรายพี่เก๋เพราะดันไปลอดอีเครือเขาหลงเนี่ย แล้วจนท้ายที่สุดอ่ะก็เหลือลูกน้องนิดเดียวก็เสนาอำมาตย์นะก็หามโลงภาษาเหนือเรียกว่าล่องนะ ล่องล่องล่องหามล่องแปลว่าโลงก็หาไปเอาไปไต่ตีนเขาไปทางทิศเหนือจนถึงจุดที่จะมองเห็นเมืองลำพูนตลอดเวลาเสร็จแล้วก็คว่ำโลงลงเอาฝังศพเลยเรียกดอยนั้นว่าดอยคว่ำล่อง
อ
ดอยคว่ำล่อืงคือดอยที่
ม
เอาศพของขุนหลวงวิลังคะไปเผาไว้ตรงนั้น
อื
เห็นไหมดอยม่อนล่องรอยต่อเชียงใหม่ลำพูนเห็นไหมคุณหวานหวานรู้
ม อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นตำนาน
ดอย
นี่
ดอยม่อนล่องเหรออ่ะหาซิ
ใช่ล่องในที่เนี้ยไม่ใช่ล่องไพรนะ
อืม
ที่แขกจะอธิบายว่าภาษาเหนือมีวรรณยุกต์6วรรณยุกต์นะพี่เก๋ไม่ใช่5คือ ลอง ลอง
ม่อน
ล่องล่องล้องหลองล่องเหมือนไม้อ่ะพี่เก๋
อ่า
ไม้ ไม้ที่แปลว่าแม่ไม้แต่ไม้เนี่ยคือไม้เมียง ไม้ไม้ที่แปลว่ามองอ่ะไม้เมียงมองอ่ะ
อืม อืม
คือไม้
อืม
แล้วก็ไม้แม่ไม้แม่ไม้ล่องล่องคือลง
อืม อ๋อดอยม่อนล่องอยู่แม่ริมเพิ่งเห็นแล้วก็คำว่าล่องเนี่ยสะกดด้วยไม่ใช่รอไม่รอไม่เอกออ่างงองูนะ
หอหีบ
หอลอลิงไม่โทออ่างงองูม่อนล่องแบบนั้น
ใช่ ม่อนล่องล่องที่แปลว่าโลงศพ
อ๋อ ม่อนล่องอ่า
คือโลงของขุนหลวงวิลังคะพี่เก๋ดูสิคนไม่ move on กับลำพูน ฉันต้องการเห็นลำพูนตลอดเวลา
นี่ <chuckles>